ค่ะ เอา
ไม่หยังเก๋
เดี๋ยว
ไม่หยังจะไม่หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ฮะ จะไม่หยัง
ผู้บ่าว
เขาบ้าเป็นหยังบ้านี่
เมียมันหลับเมียมันหลับเมียมันหลับ
เมียมันหลับ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
นี่
ตัว
นี่
กะยา
เขาว่าบ่มีเมียซะบ่
แมนค่ะแมนค่ะ แมนค่ะมันตัวหนู
เจ้าน่ะต้องไปหาเขา
มันตัวหนู
วันนี้เมียเขารับซะบ่
ค่ะ เขาตัวหนูแหม
มึงอย่ามาหนูที่หามึงหันหนูที่ห้องหนูสิบสามสิบรอบมึงตีปาดเก๋ออบ
โอ้
ต้องเอาผู้บ่าวเมียเขารับพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องครับ ผมขี่รถไกลบางทีนี่ผมมาแต่บันแพงพี่น้องครับว่ามันเจออฟเป็นบ่นี่อุ้ยแม่นอยู่บ่นี่พี่ปอง ใช่ไหม
แม่นละครับ
เอ้าแก่ไม่อยากออกจากรถดูหำ
โอ้ยแม่นหยังเนาะ
สวัสดีครับแก่
สวัสดีครับ
มานั่งยังอยู่นี่คือว่ากลับบ้านกลับซอง ว่าอีห่าอบโพนมึงเอ้ย
โอ้ย
ไม่หยังไม่หยังบ่นี่
ผู้บ่าวไว้
เฮ้ยเมียเกาะ
นัดผู้บ่าวค่ะ
เอาแมทออกเอาแมทออกไปเห็นหน้าขี้ฮอดเอาแมทออก
โอ้
ฮะ
คุณหอดสันให้อย่างให้เนี่ย
คิดว่าแล้วเนาะพ่อโดนแล้ว
บุ
ปา
บอกเป็นตะไนเนาะ
ด สบายดีบ่เก๋
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยังกันใด
คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
ก็หอดสันพะนะ
แมน FC เขาจมหาเจ้าเขาว่าเจ้าไปซ้ายเก็บออฟเก็บออฟเขาว่า
โอ้ย
เออ
มีคนขอหนูเพิ่ม
ผมอย่าว่าหนูเถอะ หาหนูดูนี่ห้องหนูสิบห้องสิบซ้ำห้องสิบล้อแล่นบุตรี หนูไหนมาเป็นคุ้ย
โอ้ย บอกเป็นตะไน
มานั่งถ่ายอยู่ศาลาแม่นี่ยังนี่ศาลากู้ภัยปูตอปอแต๊กตึก
โอ้ย
ปอแต๊กตึง
บ่ได้เนาะ
เออโอ้ยขอบคุณหนังเรียนบ่นี่
ค่ะ
มาผู้บ่าวสบา
ค่ะค่ะ
เด็กน้อยเสียอีหาอบพรมึง
โอ้ย
บุ
บอกเป็นตะไน้
ยผุดไม่แห้งดิผุดปื้ยศาลา
เป็นยัง
อุ้ย
เป็นยัง
มานั่งถาม
จังได
มานั่งถามผู้บ่าวตีเนี่ย
ค่ะ
อีหลีนี่
ค่ะค่ะ
ป้าดเอาไหมอุ้ยขาคือขาหมดเนี่ยเอาไหมรุ่นหนึ่งสอง
โอ้ย ค่ะ
นี่ป้าด
เนี่ย
นั่งถาศาลาถาผู้บ่าวเนาะ
จ้า
สาวคนน่ะได้ละไปผู้บ่าวได้ละไปผู้บ่าวมาละไป
บอค่ะ
เกิดว่ามาแล้ว
คือนั่นมากบัว
หน้าเหี่ยวว่ามันหนังกอง
โอ้ย
งามกับงาม
ว่าบาปหนูไรแม่
ว่าอย่าว่าแม่เรากูจะเตะเอาอยู่
โอ้ นี่แหละ
หน้าจะได้มาเอ็นคักที่อีห่ากินซีนมึง
โอ้ย
กูว่างหนากูว่ามันน้องง่วงออกบดเอาโลดหน้าแม่
เป็นเนี่ย เอาสักกับ
อ้า
ปานนี่ล่ะ
ว โอ้ยมันคือกะลีเท่านะบานนี่
กะลีจังไหนนี่
นั่งเมื่อกี้นั่งท่าไหนนั่งไปนั่งไหมดูไปนั่ง้ไหมดูคือนั่งคือควยห่างดีแท้นั่งไหมนั่งไหมนี่นั่งซ้ายมาพี่จ้ามานี่
โอ
นี่มองนี่เอาหน้าเบิ่งดูนี่ หนึ่งสองสาม นี่นี่ <laughs> นั่งไหมนั่งไหม
โอ้ย
นั่งอีดีนั่งอีดีป้าดคือว่าเมื่อกี้ก็ควยห่างความ นี่ นี่นี่ <laughs> โอ้ยซาผู้บ่าวมาหรอไป
บ่ค่ะ
เขาบ่มาบ่มาหรอเขาขี้ยาน
โอ้ยจะมาอยากหนูแค่อย่างนี้เนี่ย
โอ้ยอย่าว่าหนูตัวอีหามกูบอกเลยเทียเลยว่าหนูอย่าว่าหนู สาวใครได้ยินเพลงนี่บ่
เพลงหยัง
เขาว่ามาหาผู้บ่าวผู้บ่าวมาหาเขาวางสิเด้
เป็นหยัง
สาวคนไหน ของใหญ่อายจึงลืมน้อง ลืมสาวหลังกองที่ล่อบายของอยู่ใต้ศาลา จกของน้องเล่น เห็นของน้องเม้นอ้ายบ่มาหัวสา
บ่เป็นตาไหน
ไปพ่อนมห้าวกัดตา ไม่น่าละบ่มาแต่งน้อง
โอ้ย เอาล่ะ
อ้า
ยังอ่ะ โอ้ย
อ้า โอ้ยแม่นโดนละเจ๊สบายดีวะ
ก็
เฮ้อ
เขาได้แก่อยู่ค่ะ
เอา
ไม่ไรไม่ค่อยได้กินปานใด
ถอด ถอดเรื่องหมวกกันน็อกนะฮะมึงใส่ว่ายังโดนแท้
บ่ได้ใส่
เฮ้อ แม่งมันยังสั่นมันก็เหลี่ยมแท้
หัวมันลั่น ไม่
ยังก่อ
หัวมันลั่นหัวมันลั่นหัวมันลั่น
หัวมันลั่นโซ่อยู่นี่
แม่น
เอามันก็บ่ลั่นเสมอกับมันก็ลั่นเต็มเครื่องหัวมันลั่นหัวมันลั่นมันน่ะเพราะสีถาด
โอเคลงไปข้างหลังข้างหลัง
ปอดเอาขึ้นยอมสีแนวไกลๆด้วยล่ะถอยมาถอยมา
ไม่ยัง
ขึ้นยอมสีผมมันคือกันขึ้นยอมเท่านั้นขึ้นยอมเท่านั้นเสียงดังสั้น สีขาวน่ะแม่ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ๊ขอยก็ไม่คิดว่าเจ้าแห้งแต่เจ๊คิดฮอดคิดฮอดอีเด้
กินฮอดจัง
มีเงินใส่บ่เรา
จะมาขึ้นฮอดสันให้หยัง
คิดฮอดเรามีเงินใส่มีเงินหยังใส่บ่
ก็บ่ยากดอก
บ่ท่านนี่ก็บ่มีคือกัน
โอ้ย เว้าสแตกนั่นล่ะ
ยังก่อยังก่อ
เว้าสแตกนั่นล่ะ บุ ตะนายเนาะ
อ้า โอ้ยเอาบ่ไม่เอาอยู่บ่เอาบ่ให้ มีอยู่เด้ นี่ดินี่ดินี่ว่านี่พักหน่อยนี่
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นบ่มัก
เฮ้ย นั่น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 
เพิ่นบ่มักมา
บ่ต้องมักติ
เพิ่นต้องสูงๆยาว
เออ
สูงบ่ยากได้ว่าแต่ไง
ๆเอา
ที่ไปมีเดียวได้ไงมีอยู่เด้
ไม่หยัง
สันแข็งเอาอยู่บ่
โอ้ย ไม่หยังเนาะ
อ้า โอ้ยคิดฮอดคิดฮอดอีหลี
ขึ้นฮอด
มื้อใดว่างๆนี่พาว่างบ่ช่วงนี้ว่างบ่
บ่กับบ่ปานไหนค่ะ
ว่างๆขับรถพาไปเที่ยวเนี่ยป่ะ
ไปเที่ยวใส่
เที่ยวเล่าว
เล่า
ข้อยอยากให้เจ้าไปนำข่อยพักผ่อนไหม
จะหลายมือเลยล่ะ
เอาบ่เฮาไปแลกวันศุกร์เขาจะปิดด่าน2 ทุ่ม วันศุกร์เสาร์วันอาทิตย์เขากลับมามันจะได้บ่
เบิ่งสถานการณ์เบิ่งค่อยนัดมือกันเบิดงานเบิดการบุรค่า
เอาช่วงนี้ได้ออกงานบ่นี่
มีอยู่แต่วันที่ 4ค่ะ อยู่บ้านขาม
โอ้ ตัดอ้อยนะ
โอ้ย จ้ะ
คิดหอดลาย
มีงานเขามึกว่านี่จ้ะ
โอ้งานมาล่ำพี่น้องครับเจออฟแล้วนี่เจ้ามือค่อยไปเพิ่มสักวันจะพาไปดูพี่ออฟนะครับเจออฟนี่
จ้า โอ้ย
เพื่อนไปปรับเครื่องเสียงเพื่อนมีเครื่องเสียงพี่น้องครับ
โอ้ยฉัน โอ้ย
คนดนตรีหรือว่า GM Sound
จ้าเยี่ยมเจ้าจ้ะ
นะครับ มีโอกาสพี่น้องครับให้ไปเบิ่งกันเด้อให้ไปถ่ายคลิปเบิ่งชีวิตเบื้องหลังของเจออฟไปเด้อ้
ไปน้ำเขาบอก จ้า โอ ย
พี่
เอาไปตะไนละชัว
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่มือนี่
เอาฉันก็ที่ว่าแตกสาวที่สนะ
เออ
ฉันก็ที่แตกสาวที่สัน
เอาก็จะแตกกันเนาะ
โอ้ย
FC เขาละมักแท้
โอ้ย
แต่ตั้งแต่ ระเบิดลงฮิโรชิมาก็ยังบ่แตกแค่วันนี้
คือหลาย
อีหลี เออเอาเก๊กเก๊กอีหลีเก๊กสวยอันหนึ่งสองสาม
ปานนั้นบ่เยี่ยนนี่ ปานนั้นบ่เยี่ยน
เนี่ยก็จะมาเยี่ยนนี่ตัว
เอา
ปานนั้นบอลเลียนตัวอ่ะ
ปานนั้นบ่เยี่ยนนี่
<laughs>
เนี่ย
เอ้ยเนาะเขาบอกเนี่ยเห็บมันกัดโดนนี่เนาะคิ้ว้เนาะแม่ไก่มึงดูเรา
โอ ย มันบอก
เห็นบ่เห็บเป็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
มันเขียนว่าอยู่คิ้วเนี่ยมันเอาออกแน่มันจะกัดมันจะกินเลียด
โอ้ยมันบอกค่ะ มันติดคิวหนูมาจะเกิดแล้วค่ะ
นี่ นี่ โอ้ยมึงอย่าว่าหนูอีพามึงเลยพี่น้องคนเนื้อฟังด้วยคืองวดก่อนมันจะแต่งตัวเนาะไปเบิ่งบุญไฟเนาะเพิ่นแต่งผู้สาวเด้แต่งสาวงามๆเด้แต่งสาวงามๆมาลงเฮือนมาหลานห้องใส่พอลูกขอเงินแน่ว่าจะเมื่อยบ่ล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าบอกหลานจะสบอกเอ้ย เฮ้
บอกตั้งแต่บอกคือเก่าแล้วนะ
คือเก่ามันเอิ้นพ่อลุงเก่าติ
แมนค่ะ
เอามันก็เบิ่นในปากเจ้าบ่จ้างมันเตี๋ยมึงเอิ้นในปากกว่ามึง2,000 กว่าบาทเนี่ย
โอ้ บอกเขาไม่เรื่องจ้างค่ะ
ติ
แมน
หลานก็บ่จักความพะโลเนาะแต่งตัวอย่างงามพี่น้องเอ้ยสิลงเฮียนเพิ่นว่าสิไปเบิ่งบุญบั้งไฟเนาะสิไปแล่นไหมครับก็แต่ลงเฮือนกล้าบ่ลงบันไดปุ๊บใส่สนยองยังดีได้ลงปุ๊บพอลุงเจ้าสิไปซ้ายขอขึ้นแถว
ค่ะ
<laughs>
โอ้
จนว่าได้ขึ้นเมื่อซื้อบ่ไปแม่เนาะแล้วมันบ่มันแม่นว่าแก้
ค่ะ
งวดก่อนอีกคนนึงก่อนมาหางวดก่อน
อะไร
ผู้บ่าวเพิ่นผู้บ่าวอยู่หน้าเซเว่นนะ ทวงเขาผู้บ่าวมาได้เสร็จแล้วผู้บ่าวเพิ่นว่า คือรอแต่ก็รอแท้ผู้บ่าวปากขึ้นมหาเราตีกระเทยเห็นมันแล้วมันดีบ่ อีห่านี่เจ๊ก็ปากขึ้นมันไปตะกุนเราขาดว่าเปลี่ยนเสียงพร้อมนะยันไตนะมันไปตะกุนเราขาดว่า
คือละ
เฮ้ยเนาะเจเนาะเจอแล้วเจเด้อ
ค่ะ
เอามียังฝากบอก FC ในคนทางหาเจ้า
บ่มีหยังหรอกค่ะช่วงนี้เพิ่นขึ้นแต่ภูค่ะมันก็เลยบ่ค่อยมาหาหนูค่ะ
FC ทั้ง YouTube และเพจ เฮ้อ
ก็เลยบ่ค่อยเห็นค่ะ
เอาขอยอยากขอยเพิ่งกลับมาแต่แม่ฮ่องสอน
อ๋อค่ะ
ในกะสิ มื้ออื่นนี่กะสิขามเล่าแหละมื้ออื่นนี่
ไปอีกแล้ว
แมน
ป๊าด
สิไปพรุ่งนี้จะไป
รอดีแท้
พรุ่งนี้จะไป ท่าฝรั่ง แขวงขมวน
โอ้คำมวนพุ่นน่ะ
มื้ออื่นสิไปท่าฝรั่งแขวงขมวนจะไปขุนกองแรง
ไปจักมือรอบนี้
ก็พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อ 30
30 31กลับวันที่ 1
จ้ะ อ๋อค่ะ
ครับ พักผ่อนและกลับวันที่16 16นี้จะข้ามเวียงจันทร์16มิถุนาพระจะป่องข้ามเวียงจันทร์เราจะไปหลวงพระบาง
ค่ะ
ครับ16มิถุนาข้าม15นอนหนองคายในคืนหนึ่งพักผ่อนนะครับ พักผ่อนเจ๊บอกไว้น้ำข่อยบอกเอ่ย
สิไปจังใด
คิดหอดเอาขออยากจะฝากบอก FC นะเขาคิดหอดเจ้า
ฝากบอกจังใดเอาสิว่าจังใด
เอาสิก่อน สิให้คอยเศร้าไป ขอเจ้านิดนึงเจ้าเอาท่อนหนึ่งคอยฟังเนี่ยกลับมาทำไมในเรื่องเราคอยมักเสียงเจ้ามันเป็นอย่างว่าดอกเขียวห้างมาเลยตี
บ่ บ่ บ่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  แม่นออกแขวว่องเบิด
เสียงอะไรเขียววัง
โอ๊ย
ให้บังก็เลยเนี่ย ผัวตีสบเอ้ยเฮ้ยบ่ให้เงินเขาสบเอาอีหลีผัวตีนบ่
มันบ่มัน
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 เนี่ยมันคือบ่มัน
จักแล้ว
จากแล้ว
ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เมื่อไหร่ตี
ก็
ขี้หอดได้เอ่ยเด้อ
จักว่าผู้บ่าวก็บ่มายังว่าโอ้ยลุบ
พี่น้องลุบล่ะลุบเลยตี
มาลุบคักแท้
ลุบเลยตี
เนี่ยเสียงก็บ่ได้บัดมาลุบคักแท้
จัด นางทาบางทีมึงไม่ดูเขาสิมาบ่หันนั่งคุยเขาสิมาได้เอ่ยเร็ว
โอ้ย
โอ้ยอีหาตมเลย นี่ นี่นี่เขานี่แหละที่จะมาฆ่าสายัน เขาจะมาหากินแมงเม่า และหาร่วงฤดูฝนนี้ นี่ <laughs> ความรักของเก๋ออก นี่
บ่มาอีก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้นัดมารอที่ทกส
พูดธกสอยู่พุ่นค่ะ
ขนส่ง โอ้ที่บขสขนส่งผู้บ่าวฟังโคงไอ้คงสิลืมหักแหว สาวคนไหนของไงไอ้จึงลืมน้อง ลืมสาวลังกองที่ล่อใบของอยู่ใต้ศาลา จกของน้องเล่น เห็นของน้องเมนอ้ายบ่มาหัวซาไปพ่อนมห้าวกัดตาไม่น่าละบ่มาแต่งน้อง ไม่หยังแม่นหยัง
ไปใส่มันจะใส่ก่อน
มาแต่บ้านแพงครับ
มันจะบันแพงไป
เมื่อบ้านอยู่
จักมือแล้ว
ปทุมราชออกจากปทุมราชกตีรถมาฮอดบ้านพอบ้านปุ๊บประธานห้างโทรหาด่วนก็เลยขึ้นไปอำเภอบ้านแพงครับ
อ๋อค่ะ
ไปมาขึ้นฮอดผล4 ทุ่มครับ
ก็เลยมาแว่บัดเมื่อก็เลยมาแว่อ๋อ
เลยมาแว่คิดฮอด เขาถามเขาว่ามันตายหรือไปสะดอก
กินฮอดสัน
ที่ฮอดสันนี่ล่ะที่ฮอดหนูอะไรเยื่อย
โอ้ย
<laughs> ไปเมื่อกันเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเจ๊
ค่ะ
ให้ขับรถในเบื้องในทางก็สวยก็ทาดังๆเลย
ครับรถจังได
มอไซค์เจ้าหน่อยไหม
ครับ
มึงจะมาขับจากไหนแม่มึงขับมึงก็ขึ้นกันเร่งสิอีห้ากินซีนเมือง ใส่กุญแจขึ้นกันเร่งอีปอบเขาเกียร์มึงมาขับจากไหนแม่มึงกูเตะห้านี่อยู่จังนี่โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องครับเบื้องทางเพื่อนเอ้ย
สม เอาบ่ไปอีก
ไม่ยังไม่ยังเฮ้ย
มาหยัง
มาเมื่อคอยไปถือก่อนลุยก่อนลุยก่อนลุย
โอ้ย
โทษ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  โอ้ยมาเจ๋เนาะ ไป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  มีบ้าแล้วบ้าบีบแล้วพี่น้องครับดูท่าเขานะคะเจ๊เขาคนสวยนะครับนี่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  นี่ สมังงามแต่ละเก้บ๊ายบายพี่น้องครับ